เอ่อเหรียญ พระครูนิวาสธรรมขันธ์ ปี สองสี่แปดสอง ครับ หรือ หลวงพ่อโดมวัดหนองโพครับ ที่นครสวรรค์ครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ ด้านหลังครับ องค์นี้ปล่อย สองพันเก้าร้อย ครับ องค์นี้ก็คือ <coughs> หลวงพ่อเงินวัดดอนยาหอมปี สองพันห้าร้อย ครับ เป็นรุ่นรุ่นสามครับ ที่ที่สร้างนะครับ ด้านหลังครับ หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหามนครปฐมปี สองพันห้าร้อย นะครับ เอ่อองค์นี้ปล่อย เก้าร้อย ครับ เอ่อองค์นี้ก็คือ <coughs> หลวงปู่คำกนิงรุ่นแรกปี สองเจ็ด ครับ วัดถ้ำขวาสวรรค์อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ ประมาณปี สองเจ็ด ครับ องค์นี้ปล่อย พันเก้าร้อย ครับ ด้านด้านหลังครับ หลวงปู่คำกนิงรุ่นแรกครับ เอ่อ องค์นี้คือ <coughs> ล็อกเก็ตรอห้าสยามิน รอสอหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครับ จุฬาลงกรณ์รอห้าครับ ด้านหลังเป็นรูปช้างสามเสียนครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับ ปล่อยเจ็ดร้อยครับ ทุกองค์ ทุกองค์ราคาเอ้ยโทรติดต่อที่ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง หก หก ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง นะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ